โดนนั่นยิง
โอ้ยเฮีย
อุ้ยโดน
ปล่อยเผือกด้วย
โดนไหมใหม่ โดนดิ
เฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันสงสารมัน
เฮ้ยเอามือสาวมาเลยสาวมาเลย
สงสารมันปล่อยมัน
สาวมาเลยเอามือสาวมาเลยอย่าเข้าต่อ
เนี่ยเย้
โอ้โหสวายเผือก
จัดสบายเผือกตัวนี้แหละแต่
ขาดแล้วมั้งที่ว่า
ขาดแล้วมั้งอีเอ้ย เนี่ย
ดึงเลยดึงเลย
แม็กขอซ้ำปลาเลย
ไม่ต้องซ้ำหรอก
ดึงเข้ามาก่อน
ให้มันโรยตอนี้ก่อน
สายมันเล็กอะพี่
ดึงเลย
โอ้ ตัวนี้แหละสาย จบยิงเมื่อเช้าอ่ะ
มันมาอยู่ตั้งนานแล้วมันมาอยู่ใต้ตอนนี้ เอาตามปลาลงไปตามปลา
ปัง
ซ้ำแล้วปลาเลาะยอมแล้ว
เอ็นนะดิ
สาย60 ปอนด์นะพี่
นี่คุณ
ไป50
โอ้เล่นงานที่หายเลย
โคตรแม่น ถามข้อกระดูกเลยอ่ะ
เรียบร้อยเขาถวายเปลือกเรา ตายไปเรื่องที่เรียบร้อย
ต่อให้มันหยุดพี่ถ้ามันไม่หยุดมันวิ่งต่อ
นี่
ฉันนั่งวางตึงก่อน
นี่โดนไง
เอาสายกูสาวขึ้นเนี่ย
สีทุกใน มันนี่ทิ้งตะขวยลงลึกเลย
ผมจัดให้มันดู
โอ้เผือกด้วย
หูสวยจังเลยอ่ะ
น่าไปเลี้ยงจัง
สั้นด้วย
นะ
ยี่สวายสั้นด้วย
แพงเลยเนี่ยนะ
มันแสนกว่าเนี่ยตัวเนี้ย
มึงยิงมันทำไมไอ้ใหม่เหี้ย
กูว่ายิงไอ้เหี้ย
ตัวนี้ 150,000นะไอ้ตู้
ใช่